รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันกับครูอุนะคะ ในชั่วโมงแรกนะคะ คลิปวิดีโอแรกเลยเนาะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูอุก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆได้ร่วมทำไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองหัวข้อค่ะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการหารที่ตัวหารมีสามหลัก และโจทย์ปัญหานั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะคะ การหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวหารมีสามหลักนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าคาบที่แล้วที่ตัวหารมีสองหลักนะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนตัวหารที่เป็นสองหลักสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าเรียนในคาบที่แล้วนะคะ จากคาบที่แล้วเนี่ยค่ะ ข้อนี้เลย เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ หาร แปดสิบ นั่นเองนะคะ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ หาร แปดสิบ เมื่อเราดูโจทย์แล้วเราจะเห็นได้ว่าเราจะต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนคะอ่าเราจะต้องท่องสูตรคูณแม่ แปดสิบ แต่เอ๊ะแม่ แปดสิบ เนี่ยมีคนไหนท่องได้บ้างเอ่ยอ่ะหลายๆคนอาจจะท่องได้ เดี๋ยวบางคนก็ท่องได้แต่ยังช้า ทีนี้วันนั้นเนี่ยค่ะ เพื่อนๆได้เสนอมันมาว่า เราไม่จำเป็นต้องท่องสูตรคูณแม่ แปดสิบ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าสามารถทำแม่ แปดสิบ เนี่ยมาจากแม่ แปด ได้ ใช่ไหมล่ะคะอ่ะทำจากแม่ แปด ได้ยังไง เพราะว่าในแม่ แปดสิบ เนี่ยถ้าสังเกตจะมีเลขแปดแล้วก็เลขศูนย์ใช่ไหมล่ะคะ ส่วนแม่ แปด ก็จะมีเลขแปดแค่ตัวเดียว ดังนั้นแสดงว่าแม่ แปดสิบ กับแม่ แปด เนี่ยมันถูกเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะอ่ะมันถูกเพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆก็เลยเสนอว่า ให้ทุกคนเนี่ยท่องสูตรคูณแม่ แปด กันไปก่อน อย่างเช่นเริ่มที่ แปดคูณห้า แปด ห้า สี่สิบ อ่ะเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินก่อน แปด หก สี่สิบแปด จนถึง แปดคูณสิบ เท่ากับ แปดสิบ หลังจากนั้น ให้เติมเลขศูนย์ในส่วนของตัวตั้ง เติมเลขศูนย์กี่ตัวล่ะคะ เติมเลขศูนย์หนึ่งตัวนั่นเองนะคะ เพื่อให้เป็นแม่แปดสิบนั่นเอง ก็จะได้เป็นว่า แปดสิบคูณห้า แปดสิบคูณหก แปดสิบคูณเจ็ดนะคะ เติมเลขศูนย์ที่ตัวตั้งหนึ่งตัว ก็จะได้เป็น แปดสิบคูณห้าแล้ว จากนั้นเมื่อเราทำเป็นแม่แปดสิบ เลขศูนย์ถูกเติมหนึ่งตัวในส่วนของตัวตั้ง แสดงว่าถ้าคำตอบมันก็จะต้องมีเลขศูนย์เพิ่มเข้ามาด้วย เพราะว่า แปดสิบคูณห้า มันเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็เติมเลข เลขศูนย์เข้าไปในส่วนของคำตอบด้วยนั่นเองนะคะ เติมไปหนึ่งตัวเลย ก็จะได้เป็น แปดสิบคูณห้า เท่ากับ สี่ร้อย แปดสิบคูณหก เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าได้สูตรคูณแม่แปดสิบกันมาแล้ว จากที่เพื่อนๆเราได้ช่วยกันทำในคาบนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวหารจะมีอยู่ด้วยกันสามหลักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันสิคะตัวอย่างข้อที่หนึ่ง โจทย์มีอยู่ว่า สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย สองร้อย จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ตัวหารมีสามหลัก ตัวหารก็คือ สองร้อย นั่นเอง เราต้องท่องแม่สองร้อยไหมลูก อ่ะ เราไม่ต้องท่องแม่สองร้อย เราใช้เทคนิคเดียวกันกับก่อนหน้านี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปเริ่มเขียนสูตรคูณกันก่อน ในรอบนี้เราน่าจะเขียนสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ แม่สองนั่นเองนะคะ สองคูณหนึ่ง เท่ากับสอง สองคูณสอง เท่ากับสี่ สองคูณสาม เท่ากับหก สองคูณสี่ เท่ากับแปด อ่ะ ครูขอเขียนแค่นี้ก่อน จากนั้น อันนี้เป็นแม่สองร้อย ก็เติมเลขศูนย์ในส่วนของตัวตั้ง กี่ตัวเอ่ย สองร้อยเลขศูนย์สองตัวก็เติมไปนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น สองร้อยคูณหนึ่ง ได้เท่ากับสองอยู่ แต่เอ๊ะ สองร้อยคูณหนึ่ง เมื่อถูกตัวตั้งถูกเติมเลขศูนย์ สองตัว ก็จะถูกเติมในส่วนของคำตอบด้วยนั่นเองนะคะ หรือผลลัพธ์ด้วยนั่นเอง สองตัวเหมือนกันนะคะ ถ้างั้นเราลองมาทวนดูซิ สองร้อยคูณหนึ่ง เท่ากับ สองร้อย สองร้อยคูณสอง เท่ากับ สี่ร้อย สองร้อยคูณสาม เท่ากับ หกร้อย สองร้อยคูณสี่ เท่ากับ แปดร้อย แสดงว่าสูตรคูณแม่ สองร้อย ของเราเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกำเนิดมาจากสูตรคูณแม่ สอง นั่นเองนะคะ ว่าแล้วก็กลับมาในส่วนของวิธีทำค่ะ วิธีทำก็ยังคงเหมือนเดิม เราเขียนในส่วนของตัวตั้งก่อนนะคะ ก็คือ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย สองร้อย ลำดับการหารนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะเริ่มหารจากตัวหน้านะคะ สองร้อย คูณกับอะไรได้เท่ากับสี่ มีไหมเอ่ย สองร้อย คูณกับอะไรได้เท่ากับสี่ เมื่อมาดูสูตรคูณ สองร้อย คูณหนึ่ง ได้เท่ากับ สองร้อย ดังนั้นต่ำกว่าหนึ่ง สองร้อย น่าจะต้องคูณอะไรคะ สองร้อย คูณ ศูนย์ นั่นเองนะคะ อ่ะ สองร้อย คูณศูนย์ สองร้อย คูณศูนย์ ได้เท่ากับศูนย์ ดังนั้น สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ ต่อไปเราก็หาค่าตัวต่อไปโดยการดึงเลขที่เหลือลงมาเลขต่อไปก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ดึงศูนย์ลงมาต่อเลย ต่อไปก็เป็น สองร้อย อะไรได้ สี่สิบ มีไหม สองร้อย อะไรได้ สี่สิบ ก็ยังเหมือนเดิม สองร้อย คูณ ศูนย์ นั่นเองนะคะ สองร้อย คูณ ศูนย์ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นก็นำมาลบกัน สี่สิบ ลบกับ ศูนย์ เหลือ สี่สิบ ต่อไปเราดึงตัวเลขไหนลงมาคะ ดึงตัวเลข สอง ลงมา จะได้ว่า สี่ร้อยสอง นั่นเองค่ะ สองร้อย คูณกับอะไรได้ สี่ร้อยสอง สองร้อย คูณกับอะไรได้ สี่ร้อยสอง เรามาดูในสูตรคูณกันสิคะ สองร้อยอะไร คูณกันแล้วได้ สี่ร้อยสอง บ้าง เจอแล้วค่ะ ก็คือ สองร้อย คูณ สอง ได้ สี่ร้อย นะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุด สองร้อย คูณ สอง ก็ใส่ สอง ด้านบน สองร้อย คูณ สอง ได้เท่าไหร่ ได้ สี่ร้อย อ่ะ จากนั้นก็นำมาลบกัน สองร้อยสอง ลบ สี่ร้อย ก็เหลือ สองร้อย นะคะ ตอนนี้เรายังเหลือตัวเลขอีกไหม อ่ะ เรายังเหลือตัวเลขอยู่นะคะ ดังนั้นยังไม่เป็นเศษนะ แล้วก็ดึงตัวเลขตัวต่อไปลงมาเลยต่อไปก็เป็น สองร้อย คูณกันกับอะไร ได้ ยี่สิบสอง สองร้อย คูณกันกับอะไร ได้ ยี่สิบสอง อ่ะ สองร้อยอะไรเอ่ย สองร้อย คูณ ศูนย์ นั่นเองนะคะ เพราะคูณหนึ่งไม่ได้เนาะ คูณหนึ่งก็ต้องเท่ากับ สองร้อย ดังนั้นอันนี้ ยี่สิบสอง มันน้อยกว่านะคะ ก็ต้องเป็น สองร้อย คูณสองขอโทษค่ะ สองร้อย คูณ ศูนย์ ได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะคะ จากนั้นนำมาลบกัน ยี่สิบสอง ลบ ศูนย์ เหลือ ยี่สิบสอง ค่ะ จากนั้นตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ดึง เก้า ลงมาต่อนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปมาดูกันต่อ สองร้อย อะไร คูณกันแล้วได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อย อะ คูณกันกับอะไรนะ ได้กับ สองร้อยยี่สิบเก้า ก็คือ สองร้อย คูณ หนึ่ง เท่ากับ สอง สองร้อย นั่นเองนะคะ ก็คือ สองร้อย คูณ คูณ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยจากนั้นก็ลบกันเลย สองร้อยยี่สิบเก้า ลบ สองร้อย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ในข้อนี้ตอบว่าอะไรเอ่ย ตอบตอบ คำตอบอยู่ตรงไหนคะ คำตอบอยู่ด้าน ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือตอบว่า สองร้อยเอ็ด เศษเท่าไหร่คะ เศษ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ สองร้อยเอ็ด เศษ ยี่สิบเก้า สำหรับการตรวจสอบ ตรวจได้จาก จำได้ไหมได้จากอะไร ได้จาก การนำตัวหารนะคะ ตัวหารในที่นี้ก็คือ สองร้อย คูณด้วย คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยคำตอบนั่นเองนะคะ ก็คือ สองร้อยเอ็ด จากนั้นมีเศษด้วยก็บวก บวกเศษเท่ากับ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ คำตอบได้คำเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เด็กๆลองหยิบเครื่องคิดเลขมาดูซิ เราเรียนการใช้เครื่องคิดเลขไปแล้ว ลองหยิบมาดูซิ จะได้เท่ากับ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่า จะได้เท่ากับ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ คำตอบตรงนี้นะคะ จะเท่ากับตัว ตัวตั้งนะคะ ถ้าเท่ากับตัวตั้งแล้วแสดงว่าเราทำถูกหรือยังเอ่ย อ่า เราทำถูกแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะ ทำถูกแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งก็คือการหารที่ตัวหารมีสามหลัก ต่อไปมาดูในส่วนของโจทย์ปัญหากันค่ะ การหารและการคูณนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า ค่ะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูในส่วนของข้อที่หนึ่งกันนะคะคำสั่งมีอยู่ว่า เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ คือคำสั่งที่หนึ่งและวิธีทำคือคำสั่งที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่ง บริษัทไปรษณีย์ไทยผลิตสแตมป์ชุดมรดกโลก ซึ่งสแตมป์หนึ่งชุดมี สี่สิบ ดวง ถ้าจิราพรซื้อสแตมป์ชุดมรดกโลก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ชุด จิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมดกี่ดวง เรามาดูกันสิว่า สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ในข้อนี้ จากโจทย์แบบนี้น่าจะเป็นการคูณหรือการหารคะ โจทย์ บริษัทไปรษณีย์ไทยผลิตสแตมป์ชุดมรดกโลก ซึ่งสแตมป์หนึ่งชุด มี สี่สิบ ดวง ถ้าจิราพรซื้อสแตมป์ชุดมรดกโลก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ดวง จิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมดกี่ดวง นั่นก็คือ ประโยคนี้ เราจะต้องแก้ปัญหาในส่วนของการคูณหรือการหารเอ่ย การ การคูณนั่นเองนะคะ สำหรับการคูณก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ หรือ เด็กๆยังจำได้ไหมการคูณเนี่ยสามารถสลับตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณได้หรือ หนึ่งพัน สองร้อย สี่สิบห้า คูณ สี่สิบ เท่ากับ เท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่า นี่คือประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นวิธีทำ วิธีทำเด็กๆลองดูซิว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำแบบไหนดีนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ที่หนึ่งกับประโยคสัญลักษณ์ที่สอง เราควรจะเอาตัวตั้งเป็นตัวเลขที่มากกว่าหรือน้อยกว่าดีนะ อ่ะ เราควรเอาตัวตั้ง ที่เป็นจำนวนที่มากกว่านะคะ แต่ว่าคนไหนถ้าอยากลองอีกแบบหนึ่งก็ได้เหมือนกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มเขียนวิธีทำกันเลยนะคะ หนึ่งพัน สองร้อย สี่สิบห้า คูณ สี่สิบ นะคะ ข้อควรระวังก็คือเราต้องตั้ง หลักให้ตรงกันนั่นเอง จากนั้นใช้วิธีการคูณ เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมาเลยก็คือการคูณเราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ ในหลักหน่วยของทั้ง ตัว ตัวคูณและตัวตั้งนะคะ ก็คือ ศูนย์ ไปคูณ ห้า ไปคูณ สี่ ไปคูณ หนึ่ง ไปคูณ สอง โทษค่ะ แล้วก็ไปคูณ หนึ่ง จากนั้น สี่ ก็ไปคูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สอง คูณ หนึ่ง เมื่อได้คำตอบจากทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนำมารวมกัน แล้วเราก็จะได้ในส่วนของคำตอบนั่นเองนะคะ ครูขอไม่ลงในรายละเอียดในส่วนของการคูณนะคะ ต่อไปมาพิจารณาข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สอง โจ้รวบรวมเงินบริจาคจากเพื่อนได้ เก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท นำไปซื้อตั๋วรถไฟได้ สิบหก ใบ ตั๋วราคาใบละกี่บาท อ่า โจ้เนี่ยเก็บเงินเพื่อนมาไปซื้อตั๋วได้ สิบหก ใบ แสดงว่าตอนนี้เนี่ย เขาถามราคาตั๋วจะใบละกี่บาทนั่นเอง ดังนั้น ข้อนี้น่าจะเป็นการคูณหรือการหารคะ การหารนั่นเองนะคะอ่ะการหารก็จะมาเขียนในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์ ตัวตั้งก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ซึ่งเป็นเงินเนาะ หารด้วย ตั๋วรถไฟกี่ใบที่ไปซื้อมา สิบหก ใบนะคะ จากนั้นก็มาหาคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ว่าใบหนึ่งเนี่ยราคากี่บาทนั่นเองนะคะ ก็ตั้งค่ะ คนไหนถนัดหารยาวก็ทำหารยาว คนไหนถนัดหารสั้นก็ทำหารสั้นได้เลยค่ะ อ่ะ นี่ก็คือเป็นส่วนของการหารนะคะ ต่อไปพิจารณาข้อที่สามกันค่ะ กระดาษหนึ่งรีมมีห้าร้อยแผ่น กระดาษหนึ่งรีมมีห้าร้อยแผ่น ถ้านุ่นซื้อกระดาษสามสิบหกรีม กระดาษจะได้กระดาษทั้งหมดกี่แผ่น กระดาษหนึ่งรีมมีห้าร้อยแผ่น ถ้านุ่นซื้อกระดาษสามสิบหกรีม จะได้กระดาษทั้งหมดกี่แผ่น โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์การคูณหรือการหารคะ อ่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นส่วนของการ การอะไรเอ่ย การคูณนั่นเองนะคะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าร้อย คูณด้วย สามสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ อ่า นี่คือประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นวิธีทำก็ตั้ง ห้าร้อย คูณด้วย สามสิบหก นั่นเองค่ะ โอเค สำหรับหน้าที่ หกสิบเก้า จบกันไปแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของหน้าที่ เจ็ดสิบ กันนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบ ข้อสี่ มีอยู่ว่า โรงสีแห่งหนึ่ง ซื้อข้าวเปลือก หนึ่งร้อยหก เกวียน เป็นเงิน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โรงสีซื้อข้าวเปลือกเกวียนละเท่าใด ข้อนี้เป็นการคูณหรือการหารคะ ข้าวเปลือก หนึ่งร้อยหก เกวียน เป็นเงิน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โรงสีซื้อข้าวเปลือกเกวียนละเท่าใด นั่นก็คือการ การหารนั่นเองนะคะ การหารนั่นเอง ตัวตั้งของเราก็คือ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน หารด้วย หนึ่งร้อยหก เกวียนนะคะ หนึ่งร้อยหก เกวียนนั่นเองเนาะ โอเคค่ะสำหรับข้อที่สี่เสร็จไปแล้วนะคะครูฝากเด็กๆลองอ่านโจทย์ข้อที่ห้า ข้อหก แล้วก็ข้อเจ็ดดูนะคะว่าโจทย์ประมาณนี้เนี่ยเราจะต้องทำเป็นการคูณหรือการหารนั่นเองนะคะสำหรับคาบนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆไม่มีงานหรือมีการบ้านต้องส่งนะคะ วันนี้เนี่ยครูมาทบทวนรวมถึงมาสอนเนื้อหาในส่วนของข้อก็คือในส่วนของการหารที่ตัวหารมีสามหลัก แล้วก็การแก้โจทย์ปัญหาการคูณหรือการหารนะคะ หลักการแก้โจทย์ปัญหาก็คือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราต้องทำเป็นการคูณหรือการหารดีนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วครูก็ขอฝากเด็กๆได้ลองวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ